นานๆจะเจอทีครับผม ป่านี้มีเฉยเลย เห็ดขมครับ ใจเป็นคนเจอครับ
ฉันเจอคนแรกด้วย
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ทำการตัดครับผม นี่คนเจอก็อารมณ์ดีประมาณนี้ครับ ชึบ นี่ ใช่เลยครับผม เห็ดขมของแท้ นี่ ตรงไหนอีก
ไหน ไหน ไหน
นี่อีก
โอ้ เฮ้ย เราต้องมาหาทางนี้
นี่ ตรงนั้นเขาไถแล้วมันเลยไม่เห็น
ใช่
นี่อีก จัด ร้อนจัด ว้าว
เสียดายผักโรยมีน้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไร สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม วันนี้ก็พามาหาเห็ดกับผู้จัดการครับผม มาถึงมันเป็นรอยไถใหม่นะ คิดว่าไม่มีเห็ด มาเจอเห็ดหายากครับ ผู้จัดการเจอครับ ให้ดูว่าเห็ดอะไรครับผม นานๆจะเจอทีครับผม ป่านี้มีเฉยเลย เห็ดขมครับ
เห็ดที่เราตามหามานาน
ใช่แล้ว โอ้โห ผู้จัดการเป็นคนเจอครับ
ฉันเจอคนแรกด้วย
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ทำการตัดครับผม นี่คนเจอก็อารมณ์ดีประมาณนี้ครับ โอ้
ใช่ไหม
ใช่
ต้องใช่ใช่ไหม
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เห็ดขม
นี่แหละแบบที่ยายลอยให้ดูเนี่ย
เออ เจอแล้ว
นี่แม่นบอพี่น้อง
แม่น
ถูกต้องบอ
ถูกต้องค่ะ เห็ดขม <laughs> ถูกใจหลาย ตัดให้สะอาดๆนะ
ตัดเลยเหรอ ได้เลย จัดไป เป็นเชื้อเห็ดต่อไป ถืกบอ
ถืก โอ้โห สวยงาม เดี๋ยว
ยังไม่ทันได้ลองตะกร้า
เอาใส่ตะกร้าเล็กก่อน เดี๋ยวเอาอันใหญ่เดี๋ยวเอาใบไม้มารอง ไม่ใช่มีแค่นี้ นี่เจอตรงนี้อีก นี่เห็ดเน่าเลยทุกคน มันขึ้นมาจนมันเน่าอ่ะ
ใช่
ไม่มีใครมาหา
ทำไมไม่รู้ แปลกใจมาก
ดอกนี่ดอกหนึ่งดอก เฮ้ย ซ้อน ดอกแฝด
อายะ อายะ อายะ
แล้วตรงนี้ดอกหนึ่ง
นี่ อายะ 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 อุ้ยเน่าอ่ะ แบบจนเน่าอ่ะ
โอ้ ไม่ว่ามีคนมาหา
เอ้า สามดอก
เอาสามดอก เอาแหลมเลย
โอ้ เอา ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ป่ะ
แสดงมากดหยุดให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ เนี่ยจนมันแก่แล้วมั้งเนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่าแก่หรือยัง
ยัง
มันยังไม่ตูมๆเลยอ่ะ เห็ดของฉัน เห็ดของฉัน เห็ดอะไรอย่าง เห็ดอันนั้นน่ะนะ ใช่ปะ
ค่อยๆ รื้อออกมา ค่อยๆ รื้อ รื้อไม่เท่าไหร่ อ้วกนี่สิ
เกย
อ่ะ รื้อสิ
เดี๋ยว มันใช่ใช่ไหม หนูก็ไม่กล้าจับเลย คนเห็ดอะไร เนี่ยมีตั้งสี่ดอก ระวัง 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 มันคือเห็ด
มันเห็ดอะไรฮะ
เนี่ย ข้างตรงนี้ก็มี แข็งแข็ง โทรหาพี่เฉิมดิ โทรหาพี่เฉิม กินไหม
เหมือนใช่เลย
เหมือนผึ้งเหรอ เห็ดผึ้งเหรอ อุ้ยแต่มันก็คล้ายกันนะ
ไม่ใช่
ใช่บ่
มันแต่นี่ไม่มี อันนั้นไม่มีรู
มี ดูดิสิ
เออ
แล้วยังไง ใช่ปะเนี่ย
ใส่แยกออกไป ใส่แยกออกไป
แต่ลักษณะมัน
แต่ก้านมันใช่เลย
มันเหมือนกันเลยลักษณะ
เออ ใส่แยกออก นี่ครับทุกคน เกิดตุ้มเดียวเลย สี่ห้าดอก
อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า
มีหวานอีก
มีหวานอีก จะตั้งชื่อให้ใหม่ มันแม่นบ่
ก็งั้นเอาไปก่อนไง ไม่ใช่ก็โยนทิ้งแค่นั้นแหละ
เผื่อจะใช่ หรือจะใช่
เดี๋ยวให้เซียนเห็ดดูให้
น่าจะโทรหาพี่เข็มนะ ทำไมมันหงายท้องแบบนี้
โอ้ย แมงหวี่เยอะมากเลยทุกคน อื้อหือ แอบดีมากเลยทุกคน นี่หนึ่งดอก นี่หนึ่งดอกครับ แอบอยู่โคนต้น อะไร ก็ เดี๋ยว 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 โอ้ ผู้จัดการเจออีกแล้วครับ หนึ่งดอก ตรงนี้อีกหนึ่งดอก สองดอกครับ เดี๋ยวนะ สองดอกครับ มีอีกไหม เฮ้ย นี่ไง ดอกหนึ่ง นี่อีก นี่อีก โอ้โห โอ้โห มันขึ้นจนมันแก่หมดแล้วพี่น้อง ดูดิ แก่หมดแล้วอ่ะ เออ แก่กึกเลย
เอา
โอ้โห ชึบนี่ ใช่เลยครับผม เห็ดขมของแท้ นี่ไหนอีก
ไหนไหนไหน
นี่อีก
โอ้ เฮ้ย เราต้องมาหาทางนี้
นี่ตรงนั้นเขาไถแล้วมันเลยไม่เห็น
ใช่
นี่อีก
เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
ฉันชอบ นี่
นี่อีก
โอ้
โอ้ย
โหดอกนั้นแก่แล้ว
ใช่ดอกนั้นเจ๋แล้ว
โอ้โห โอ้
นี่โอ้โห
ไม่กล้าก้าวเท้าเลยอ่ะ กลัวเหยียบ มีไหม
ที่ว่ามีว่ะ เนี่ยมันขึ้นไปก็จุ่มเลย
ใช่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมันจะขึ้นเป็นจุ้มๆไปกันเลย
ไปดูของผู้จัดการกัน
โอ้โหไม่น้อยไม่น้อย
หลายดอกอยู่ ไป
ไปกันต่อ
นี่เหรอ
ใช่
เอาหน่อย ว้าว
ดอกสวยด้วยดู
โอ้หลายดอกด้วยเนี่ย
ใช่
เนี่ยดูใกล้ดู โอ้ สุดยอดนี่ มาแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้ว
สิ่งที่ตามหา
แรงคุมทรัพย์ แรงคุมทรัพย์เจอแล้วครับผม ว้าวเราก็จะตัดขา เอาไว้ให้เขา ขยายพันธุ์ต่อครับเป็นเชื้อต่อ
หากินแบบอนุรักษ์
นี่อีกหนึ่งดอก
ดอกนี้สวยดอกเล็กนี่ขนาดนี้จุปุจุปุ
ขายาวซะด้วยสุดยอด
ว้าว รู้สึกตื่นเต้น
โอเคแจ๋ว
ไหนขอดูหน่อยที่ได้
เยอะเลย
นี่ อันนี้โทรถามญาติมาแล้วเขาบอกว่าใช่ ดมได้แต่ว่ามันบานมัน
ดอกมันบาน ไม่รู้แล้วไม่ใช่
อายุเยอะ นี่
โอเค ว้าว ใส่เสื้อกาเหมือนเดิมครับ นี่
ดีใจมาก
แจ๋ว ไปครับผม
ไปเลยลุย
เจอแล้วทุกคนนี่ไง สองดอก มี นึกว่าไม่มีทุกคน นึกว่าจะไม่เจอ นี่ไง
เย้เจอ
สวยๆ สองดอก
อันนั้นใช่หรือเปล่า
อ่ะ เห็ดจมูกหมูดอกแรกของวันนี้ครับ พี่เคยบอกว่าเอาไปทำกินอร่อยมาก โอ้โห แตก นี่ได้อยู่ คุณ อุ้ย หลายดอกเลย นี่ นี่ เอาละ สี่ดอกครับตรงนี้ครับ นี่เห็ดจมูกหมู เอาละ โอเค ไป เห็ดไส้เดือนก็มีครับ หลายดอกเลยครับผม นี่
เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า
ตัดออกเลยเนี่ย ขี้ดินอ่ะ นั่นแหละ นี่อีก แกม
แลมแลมแลม
โอ้โห เจอเห็ดอะไรไม่รู้ทุกคน เบ้อเร่อเลย นี่
เฮ้ย
คืออะไร
เฮ้ย มันเห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดเหมือนที่เราเจอเลย แต่ไม่ใช่ค่ะ มันเล็กกว่า
มันเล็กแล้วมันตรง ตรงดิ้งเลย
ใช่ ใหญ่มาก
เห็ดอะไรวะ
เห็ดอะไร ไม่กล้า
งงเลย
ปะ
แปลกดีครับ เลยเอามาให้ดู ไป
เราจะไปลองดูก่อนไหมล่ะ
โอ้โห รอยย่ำ โอ้โห ดูดิ รอยเท้า กี่วันแล้ว มันจะเหมือนหลายวันแล้วนะ ป๊าด โอ้ย เสียงกะกุฏิพระเลยอะ
นี่เห็ดหรือลานวัด
ป๊าด ใหญ่เบ้อเร่อเลย เจออีกแล้วครับ
โอ้ สี ลองเปิดดูแถวๆ นี้แหละ ถ้างั้นอ่ะ มันจะมี
ไม่ใช่ สี่ดอกครับ
โอ้ นี่
นี่
ภูมิใจ ภูมิใจ
เจออีกแล้ว หมานอีกแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันชื้น กำลังพอดี
นี่อีกทุกคน
ก็ได้ตูม
หนึ่งดอก สามดอก
ว้าว หนึ่งแล้วก็สามเลย
นี่อีกห้าดอก เนี่ย พอจะกลับปุ๊บเจอเลยครับ พอจะเปลี่ยนไม้ปุ๊บเจอเลย
นี่ สวยด้วยนะ นี่โชว์ดอกที่หนูเจอยัง นี่
โอ้โห
สุดยอด
เนี่ยอยากได้แบบนี้แหละ
เนาะ หายากเนาะ
แจ๋วเลย ตอนนี้ย้ายหมายมาอยู่ใกล้บ้านนะครับ ไปมา 10 กว่าหมายแล้ว หมายละดอกสองดอก ไปเจอหมายเยอะๆ คนเยอะมากเลยครับ เยอะแบบ โอ้โห ล้นป่าเลย เสียงดังโวยวายเลย ก็เลยไม่ได้เข้าไปครับ น่าจะยังไม่เจอหมายเด็ดนะ หมายลับอะไรแบบเนี้ย หมายที่อันนี้กัน เพราะงั้นป่านนี้น่าจะเต็มป่านี่แหละ คนก็หาเห็ดบ่อยๆ เขาน่าจะรู้นะครับผม เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็ต้องไปรับลูกนะครับผม รับลูกเสร็จก็กลับบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเมนูกันว่าจะได้เมนูอะไรนะครับ เห็ดขมจะทำอะไรกินถึงจะอร่อย ไปครับ อันนี้ขอเดินดูก่อน จะเจอเดี๋ยวเอาให้ดูครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับ รับลูกมาแล้วนะครับ ขอกินข้าวก่อนแล้วค่อยจัดการเห็ดเนาะ ไป เวลาสักครู่ครับผม หิวหิว ถึงบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะล้างนะครับผม เราจะล้าง โอ้ อันนี้มันเหี่ยวนะ <laughs> เหี่ยวยับเลย โอเค ไปล้างนะครับผม เราจะล้าง
พอ
โอ้ย เกิน คุณนา ผมล้างนิดหนึ่ง
แล้วก็ล้างนิดนึงเนาะ
ล้างให้สะอาด แล้วก็ไปต้มครับ
ต้มไว้ก่อน ที่ต้มดูมายัง
ยัง
เอา
มันก็ต้ม มันก็จะไปยากอะไร ก็ต้มเฉยๆ
ต้มน้ำเปล่าเฉยๆนะ
ใช่ ใส่ใบเตยด้วยไหมให้มันหอม
ไม่รู้แล้ว
ใส่ใบเตยไปด้วย
สูตร
สูตรดัดแปลง สูตรแต่ง
สูตรแต่ง
เราล้างเสร็จแล้วครับ น้ำที่สอง เดี๋ยวเราจะไปต้มกัน ไปครับผม ไฟติดแล้วเรียบร้อยครับ ตั้งเตาเลย ใส่เห็ดเลย ใส่ลงไป โอ้โห ว่าจะต้มสักสามน้ำครับ เพื่อลดความขมของมัน ของเห็ดเขานะฮะ โอเค ไป รอสักครู่ครับผม มาดูเห็ดกันครับ มาดูเห็ดกันครับ ต้มน้ำที่สามแล้วเนี่ย โอ้ เดือดแล้วพี่น้อง นี่น้ำที่สาม เดี๋ยวเราไปเอากรองน้ำออกกันครับผม อู้ ร้อน จัดน้ำจัด โอ้โห ถึงเวลาเดี๋ยวปรุงนะครับผม หัวผักชีเรามีน้อย <laughs> รถกับข้าวมาก็ไม่ทันซื้อนะครับผมมัวแต่ยุ่ง
ลืม
ในบ้านก็มัวแต่ขายลูกชิ้นอยู่ ขายของอยู่หน้าบ้าน ผมก็ติดงานอยู่ครับอ่ะเอาเท่าที่ได้ครับผม อันนี้
เห็ดของเรา
อันนี้ส่วนหนึ่งเราเอาเก็บไว้เอาไว้ต้มนะอีกเมนูหนึ่งอันนี้เอาไว้ลาบนะครับผม ลาบลาบใช่ไหมไอ้ก้อยก้อย
ก้อย ก้อยก้อยเห็ดขม
ก้อยเห็ดขม อันนี้ปลาร้าแซ่บบ่
<laughs>
แซ่บไหม
แซ่บหลาย
ของ แซ่บหลายของโปรดนะครับ อร่อยอร่อยไม่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนี่
ปิดปิดกะปิดนะ มาเอาเผ็ดไหม
ฮะ
เผ็ดไหม
เอานิดนึงไม่เผ็ดมากจะได้กินได้ทุกคน
พอเนาะ
อ่า
แค่นี้เนาะ
โอเค ฮะ เกินไปหัวหน้า
<laughs> จบจบพริกแม่เผ็ดมากเลยนะจะบอกให้
โอเคพอละ แค่ช้อนเดียวพอ
เอา สักหน่อย
โอ้โห
มันขมมาก
ขมครับ
ชิมแล้ว
ชิมแล้วเป็นไงขมไหม
ขมอีเลยไม่มีแรงหา
ขมอี <laughs> นี่แหละ
หมดแรง
ความสุดยอดของมันก็ตรงที่นี่แหละ บักนาวครับโกรย
เดี๋ยวน้ำลายไหล
อันโกรย โอ้โหน้ำลายไหลเฮ้ย
แล้วสูตรไม่รู้นะคิดเอา
ก็ สูตรคิดเอาครับ สูตรคิดเอง
สูตรคิดเอง
คิดเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน นี่ครับสูตรโบราณครับของแท้
น้าหนิงเขาทำยังไงมันอร่อยมากมันจะถึงเครื่องไหมเนี่ยมันนิดเดียวเอง
ไม่รู้ครับ กินกับ อะไร
กินกับข้าวเหนียวไง
กินข้าวเหนียวอ๋อแจ๋ว
ข้าวเหนียว กินกับปาก
กินกับปากอยากอยู่กับท้อง
อยากอยู่กับเธอ
นี่มาอีกแล้ว
เอาชิมสิคราวนี้
เอาบักนาวใส่อันเดียวบ่
ชิมก่อนไงเริ่มต้น
อ๋อ
อันนี้กินเองในครอบครัว ไม่ต้องใช้ช้อน
จืด
ทุกอย่างเลยเหรอเพิ่มทุกอย่างเลยเนาะ
เพิ่มเลย
ต้องใส่ผงนัว พริกด้วยเนาะ
พริกพอแล้ว
พริกพอแล้ว
รสดีไง
ปลาร้า รสดีใส่ด้วยเหรอ
ใช้ด้วยสิ
ไม่น่านะ ก้อยเดโบแมนอันนี้
ผมก็ใส่ บ่มักชูรสเนาะ ผมเป็นคนที่กลัวชูรสนะทุกคนไม่ได้กลัวหัวล้านนะแต่เป็นคนที่ไม่ชอบชูรสกลัวโดยแบบ โดยส่วนตัวนะเป็นคนที่กลัวมากนี่เป็นโรคอะไร มันมีปมอยู่ตอนเด็กเคยคิดว่าฝันว่ากินน้ำตาลพอดูรสชาติไม่ใช่พอหันไปดูเป็นชูรสพอตื่นเช้ามาก็เกลียดเลย ไม่กล้ากินชูรสเลย
ฝันร้าย
เกือบแล้ว มะนาวอีกนิดนึง
มะนาวเหรอ
ปลาร้าเพิ่มอีกนิดนึง
ได้
รสชาติเหมือนส้มตำเลย
เหมือนส้มตำเลยเหรอ ปลาร้านิดนึง
ปลาร้าอีกนิดนึง แจ๋ว
ไม่เอาเผ็ดแล้วเหรอ
พอละ เผ็ดมากมันจะบ่แซ่บ
เริ่มหอมแล้วนะ
เมนูบ้านๆครับ
เป็นไง นี่
ใส่น้ำตาล
ของแท้ น้ำตาลที่ไหน
อะไร ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อ๋อ ข้าวคั่ว
นี่
เพิ่มความหอม ข้าวคั่วที่บ้านทำเองครับ ทำขาย ของแท้ ของแท้
เอาอีกไหม
อ๋อ ขอชิมทั้งเห็ดทั้งอะไรครับ
ได้ ทั้งตัว อื้อหือ หอมมาก ขาอ่ะ
มา เดี๋ยวเรามาชิมครับ อื้อหือ กินกับข้าวเหนียว อร่อยเลย
อร่อยแล้วเหรอ
ไหนว่าขม ไม่ขมเลย
ไม่ขมเหรอ หนูกินตรงดอกมันอะ พี่ลองชิมตรงดอกมันดิ
เอามาดิ เอาทั้งดอกเลย เดี๋ยว
ใช่ปะ
โอ้ ก็ยกมาทั้งดอกเลยก็ได้
ฮะ
อื้อหือ
ขมไหม จริงเหรอ
ไม่ขม
ทำไมหนูขมอ่ะ
ไม่ขมเลย ต้มสามน้ำทุกคน อร่อยอ่ะ
เผ็ดพอแล้วใช่ไหม
พอละ
โอเค
ว้าว
เสียดายผักโรยมีน้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไร
อันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดขมนั่นแหละ
นี่ อ่ะ ไป โจ๊ะโจ๊ะ
อร่อยครับ
เนี่ย
แซ่บ ก้อยเห็ดขม
อืม
แล้วเธอบอกขมจนไม่มีแรง ไม่มียาหาแล้ว
ก็ขมไง ขม หนูลองยังไม่กินตอนทำอันนี้เสร็จ
หายขมยัง
ยัง
เฮ้ยพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวก่อน สุดยอดมาก แซ่บหลาย
แม่
รีวิวหน่อยเป็นไง
ขมๆ เปรี้ยว
ขมมากไหม
ๆ ก็ขมระดับหนึ่งอะ เหมือนกิน
ขี้เหล็กว่ะ
เออ
เห็นไหม ไม่ขมมาก ต้มสามน้ำ นี่แหละต้มสามนั่น เธอบอกให้ต้มสอง ไข่ครับ ไป มื้อนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย